ภูเก็ตปิดทางเข้าทุกช่องทางสละทุกสิ่งไม่ให้คนทั่วไปในประเทศเข้าเพื่อรักษาหน้าแซนด์บ็อกซ์ ก็คำว่าไม่ให้คนทั่วไปในประเทศเข้าก็คือคนที่ไม่ได้มีหน้าที่ขนส่งหรือเข้าไปทำงานใดๆทั้งสิ้นในภูเก็ตนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ต้องรู้นะว่าเขาไม่ให้ใครเข้าเลยคนทั่วไปในประเทศทั้งไทยและต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยอยู่แล้วในตอนนี้ไม่สามารถเข้าภูเก็ตได้ ก็คือถ้าเข้าก็จะต้องติดต่อทางการไปชี้แจงเขาแล้วก็ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่าคือตอนนี้ภูเก็ตปิดหมดเลยนะครับปิดทางเข้าหมดเลยตั้งแต่นะครับตั้งแต่3สิงหาจนถึง16สิงหา ไม่ใช่วันนี้นะ3ถึง16สิงหา แล้วคนที่ยังคงได้อยู่นะซึ่งมีแต่คนขนส่งทำงานเท่านั้นนะส่วนใหญ่นะก็จะต้องทั้งฉีดวัคซีนทั้งตรวจโควิดก่อนเข้าอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยก็คือสรุปว่าเมื่อก่อนมีเฉพาะฉีดวัคซีนซีโน2เข็มหรือแอสตรา1เข็มแล้วก็ตรวจโควิดตอนนี้เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งคือ12กลุ่มซึ่งไม่มีคนทั่วไปเลยก็ต้องผ่านด่าน12กลุ่มก่อนแล้วก็จะมาเจอเรื่องฉีดวัคซีนตรวจโควิดอีกแล้วถึงจะเข้าภูเก็ตได้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยในตอนนี้เพราะว่าที่เหลือนั้นก็คือเชื้อพุ่งเลวร้ายไม่ได้บอกว่าเลวร้ายอะไรนะ <laughs> เลวร้ายแต่ภูเก็ตเขาจะพยายามเป็นดินแดนสีเขียวดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวแซนด์บ็อกซ์ซึ่งนักท่องเที่ยวเองก็ไม่ได้เข้ามาง่ายๆเลยผ่านพิธีกรรมมากมายเรียกได้ว่าเป็นดินแดนที่ทุกคนจะต้องง้อก็คืออ้างอิงจากข่าวนี้ก่อนแล้วกันเขาบอกว่าไม่ได้ปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะยังไงก็จะรักษาป้อมนี้เอาไว้แต่ว่ายกระดับการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวคอยดูว่าจะยกไปได้อีกนานแค่ไหนของเดิมก็คนในประเทศแค่ตรวจโควิดพอต่อมาก็ให้เป็น choice เลือกฉีดวัคซีนไม่ต้องตรวจหรือถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องตรวจพอต่อมาก็กลายเป็นทั้งฉีดทั้งตรวจพอต่อมาก็กลายเป็นให้แค่12กลุ่มซึ่งไม่มีคนทั่วไปแล้วก็ถ้ายังอยู่ในกลุ่มที่เขาบอกที่สามารถเข้าได้ก็ยังต้องทั้งฉีดและตรวจฉะนั้นคนทั่วไปอย่างที่บอกนะครับจะมาเจอแฟนเจอครอบครัวอะไรต่างๆหมดสิทธิ์ก็คือมีผลวันที่ 3-16 สิงหาคมนี้ ก็มาดูประกาศย่อๆนิดนึงนะครับวันก่อนเพิ่งพูดข่าวสั้นไปก็คือห้ามบุคคลและผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกประเภทเข้าภูเก็ตทั้งทางบกทางน้ำและ ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ยกเว้นนี่ไงรถฉุกเฉินการแพทย์ขนส่งยาขนส่งเครื่องอุปโภคบริโภคขนส่งแก๊สหุงต้มขนส่งเงินของธนาคารขนส่งพัสดุสิ่งพิมพ์ผู้มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกนอกประเทศที่สนามบินภูเก็ตแต่ต้องมีตั๋วโดยสารก่อนอันนี้คือยกเว้นหนึ่งใครจะบินออกจากภูเก็ตที่มาจากนอกภูเก็ตแล้วก็จะบินเข้าภูเก็ตเพื่อมาสนามบินก็มีตั๋วก็จะอนุญาตให้เข้าแต่วงเล็บฉีดวัคซีนและตรวจโควิดนะ เอาเป็นว่าอื่นๆก็คือพวกทำงานต่างๆนะครับ ซึ่งเราข้ามมาที่ นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะครับข้อ12เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่แฟนบังเอิญมาลงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ช่วงนี้พอดีแต่แน่นอนนะว่าก็ต้องฉีดวัคซีนซีโน2หรือแอสตรา1แล้วก็บวกกับตรวจโควิด PCR หรือแอนติเจน ข้อ12เขาบอกว่ากรณีอื่นใดซึ่งมีปัญหาในทางปฏิบัติที่ต้องวินิจฉัยสั่งการให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ประจำด่านตรวจภูเก็ตเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาเป็นรายกรณี ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าจะไปขอร้องเขาว่าจะเข้าเนี่ยก็คือเหลือแต่ข้อนี้ ว่าโอเคเรามีอะไรอ่ะมีใบจองโรงแรมชาพลัสมีหลักฐานอะไรต่างๆอ่ะไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดใครจะพยายามจริงๆก็คือเหลือแต่ข้อนี้ข้อ12ก็เดี๋ยวทุกข่าวนะครับออฟจะลงไว้ใต้วิดีโอ คือตอนนี้เขาบอกว่าภูเก็ตเนี่ยเชื้อพุ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเกิน90คนต่อสัปดาห์นะอย่างที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าเกิน90คนต่อสัปดาห์ซึ่งมันน้อยมากนะเพื่อนๆลองหารดูดิตกวันละ13คนเนี่ยนะไม่รู้เอาสมองที่ไหนมาคิดนะ ก็คือจะเริ่มปรับรูปแบบแล้ว อย่างเช่นแบบลดกิจกรรมหรือสุดท้ายก็จะเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขายันนะยังไม่เลิกนะแต่ว่าเอาบอกว่าสละทุกสิ่งก็คือทั้งในภูเก็ตเองก็ไม่ค่อยจะเหลืออะไรอยู่แล้วนะปิดมันหมดเลยแม้แต่ห้างก็ปิดหลายๆอย่างก็ปิดไม่รู้ปิดมากแค่ไหนแต่ปิดไปเยอะแล้วก็คนในประเทศที่อยากจะมาเที่ยวนะ ก็ของเดิมฉีดวัคซีนตรวจโควิด ด้วยทั้งคู่เลยก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วจนแทบจะไม่มีใครมาแล้วตอนนี้มากั้นอีกด้วย12กลุ่มคือต้องผ่าน12กลุ่มแล้วก็ถึงจะมาเจอเรื่องตรวจโควิดฉีดวัคซีนคือเรียกได้ว่าคงจะแทบไม่เหลือคือสละคนในประเทศแทบจะไม่มีใครได้มาเที่ยวด้วยแล้วก็จะรับแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งคุณก็ให้เขาทำพิธีกรรมมากมายจนแทบจะไม่มีใครมาใช่ไหมมาวันละ 300-400 คนแล้วก็ตอนนี้ยังจะปิดไปเยอะแล้วเขาจะเที่ยวอะไรแล้วจะดูว่าเดือนสิงหาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ก็คือสละทุกอย่างเพื่อรายได้แค่นิดเดียวเพราะว่าคนเข้ามาแค่เดือนละ10,000กว่าคนมันจะทำอะไรได้ของเดิมเดือนละล้านกว่าคนสร้างรายได้ 400,000 กว่าล้านตอนนี้10,000กว่าคนเท่าไหร่ 1% 1% ก็คือน่าจะประมาณแค่ไม่กี่พันล้านเท่านั้น แล้วก็แน่นอนส่วนใหญ่ในนั้นไปตกอยู่กับค่าตรวจโควิด3รอบรวมแล้ว 8,000 ซึ่งยังคงตัวอยู่ ตรวจรอบแรก 2,400 รอบ2กับรอบ3อีกรอบละ 2,800 ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงแพงครับก็คือมีส่วนใหญ่ๆเลยไปตกอยู่กับค่าตรวจโควิด เอาเป็นว่าสละทุกสิ่งคือในประเทศก็เข้าไม่ได้คนในประเทศแทบจะไม่มีใครมาเที่ยวแน่ๆแล้วก็คนจากต่างประเทศก็มาน้อยมากๆคือสละอะไรก็ไม่รู้นะ วิธีคิดแบบนี้คืออะไรแล้วตอนนี้โปรเจกต์ 7+7 Sandbox ที่ออฟเป็นคนตั้งชื่อไว้เองเนี่ยเขาก็บอกว่าชะลอไว้ก่อนแล้วเพราะว่าหลังพบคนติดเชื้อพุ่ง คือแค่นิดเดียวก็ทำท่าจะล่อแร่ทำไมป้อมปราการนี้จึงอ่อนขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียวแต่ว่าสมุยพังงานเต่าเองก็เตรียมจะล่อแร่ทั้งที่เพิ่งเปิดมาคนเพิ่งเข้ามาแค่200กว่าคนคือ90คนต่อสัปดาห์เนี่ยคุณควรจะไปนับแค่เฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวแต่นี่คือเดาเลยคุณนับคนที่ติดเชื้อบนเกาะด้วยซึ่งมันไม่เกี่ยวใช่ไหมสมุยเพิ่งเข้ามาไม่ถึง300คนอันนี้บอกว่าล่อแร่แล้ว2วันที่ผ่านมาติดเชื้อรวมกันมากถึง61รายกระทบกับโครงการสมุย plus โมเดล <laughs> เพิ่งเปิด แล้วก็ถ้ามีผู้ติดเชื้อมากขึ้นอีกก็คงต้องบีบคือ ออฟใช้คำว่าหัวข้อใช้คำว่าเพื่อรักษาหน้าแซนด์บ็อกซ์ออฟว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะอยากจะเปิดแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆหรอกก็คือเขาก็ชูโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนประมาณว่าเอามาคานกระแสใช่ไหมที่เขากำลังแย่อยู่แล้วเขาก็นี่คือเป็นหน้าเป็นตาของเขา เป็นมหาโปรเจกต์ที่ท่านผู้นำเคยบอกว่าจะเปิดประเทศให้ได้ภายใน120วัน หรือบอกว่าอย่าสงสัยจะอยากจะอยู่ต่ออีกอย่างน้อย120วันหรือเปล่าหรือทำประเทศพังภายใน120วันหรือเปล่านะไม่ได้บอกว่าท่านผู้นำประเทศไหนแล้วทีนี้คือมันเป็นหน้าไงรักษาหน้าเข้าใจไหมฉะนั้นถ้าผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นเริ่มแล้วเดี๋ยวจะเริ่มมีคนแขวะเขาก็เลยจะต้องบีบมากขึ้นเนี่ยครับมาตรการเข้าภูเก็ตที่มันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือ เชื่อว่านะไม่ได้บอกว่าถูกคือพิธีกรรมรักษาหน้าของเขาเพื่อไม่ให้เชื้อมันเพิ่มแล้วเขาก็ได้คุยโวว่านี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาซึ่งออฟคิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้กลัวโควิดหรอกเพราะเขาฉีดวัคซีนมาแล้วต่อให้คือประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเป็นหมื่นรายต่อวันเนี่ยก็เที่ยวได้ถ้าฉีดวัคซีนแล้ว แต่ว่าอันนี้คือแค่หลักสิบก็ทำท่าจะล่อแร่เขาไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเขาอยากให้คุณเปิดเสรีไม่ใช่มาบีบให้อยู่14คืน ไม่ว่าจะ14คืนแต่ในภูเก็ตหรือ14คืนแบบ7+7ก็ตามเขาอยากให้มันง่ายๆแต่คุณก็ทำให้มันยากๆเขาก็เข้ามายากคนในประเทศก็โดนพิธีกรรมมากมายเช่นเดียวกันคือเขาเป็นคนที่ รักความเท่าเทียมคนต่างชาติเข้ามายากๆแล้วคนในประเทศก็ต้องเข้ามายากๆด้วยเช่นเดียวกันเท่าเทียมกันจริงๆฉะนั้นต่อไปโครงการนี้ที่ว่าอยู่ภูเก็ต7วันแล้วสามารถไปอยู่ที่อื่นอย่างเช่นสมุยกระบี่พังงาอีก7วันเนี่ยทำท่าจะต้องชะลอไปก่อน คือเขากำลังตัดสินใจอยู่นะครับยังไม่ได้ชะลอแต่ว่าทำท่าจะชะลอไปก่อน ฉะนั้นโครงการที่ว่ามานี้ 7+7 Sandbox ที่ออฟตั้งชื่อเองที่จะเริ่ม1สิงหาก็ต้องชะลอเอาไว้เช่นกันมิน่าจะสิ้นเดือนอยู่แล้วยังไม่มีวิธีการอะไรออกมาจากสถานทูตเลยเพราะว่าวิธีการก็ไม่ชัดเจนว่าจะยังไง ในนี้เขาบอกว่า พบผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้ป่วยจากสถานกักตัว AQ มากที่สุด 27 รายมาจาก AQ มากถึง 21 รายขณะที่ติดเชื้อจากต่างจังหวัด 1 รายสอบสวนโรค2 รายรับกลับบ้าน 3 รายนับยังไงไม่รู้งงนะขณะที่คัดกรองพบผู้ติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ1 รายควรจะแยกไหม ไอ้90ต่อสัปดาห์แล้วจะเลิกหรือปรับเปลี่ยนโครงการเนี่ยต้องเป็นจากต่างประเทศอย่างเดียวดีไหม มาเอารวมเหมารวมหมดเลยได้ยังไง แล้วข่าวนี้นะครับที่ออฟตั้งชื่อเองกูเข็ดแฟนเลยนะแฟนบล็อกของเราเนี่ยเขายอมสละทุกอย่างแม้กระทั่งคนในประเทศซึ่งเป็นแฟนบล็อกจริงๆเพราะว่าหลายๆคนคนต่างประเทศหลายๆคนยอมลงทุนมาเพื่ออยู่ไอ้กูเข็ดเนี่ยเพื่อมาพบแฟนเพราะว่า14แต่ไม่ต้องกักตัวก็โอเคกว่าไปอยู่แต่ในห้องซึ่งเขาก็จะต้องมีทะเบียนสมรสอีกต่างหากโอ้ก็เหลือแต่กูเข็ดนี่อย่างเดียว แต่ปรากฏว่าพอถึงใกล้วันจะเข้ามาได้แล้วปุ๊บ บล็อกคนในประเทศไม่ให้เข้า เอ้าก็มาไม่ได้อีกอะไรวะกูเข็ดแฟนบล็อกจริงๆ เขาบอกว่าพบผู้ติดเชื้อเกิน90คนแต่ธุรกิจได้เดินหน้าเดินหน้าแบบไหนนะเดินหน้าแบบคืออย่างที่บอกครับคนมันที่เข้ามามันน้อยเกินไป แล้วคนที่ได้ผลประโยชน์คงจะมีแต่เฉพาะโรงแรมใหญ่ๆนิดนึงใช่ไหมแล้วก็อย่างที่เคยบอกอะทุกกิจการเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายคงที่ของเขาก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าที่ค่าพนักงานอะไรต่างๆซึ่งรายได้มาน้อยแต่ว่าต้องจ่ายเท่านี้ตลอดไม่เหมือนตอนปิดไงปิดมันก็ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมแล้วมันจะคุ้มหรือ ถ้าเป็นเพื่อนๆถามจริงเหอะถ้าอย่างแรกคือปิดไม่มีรายได้เลยแต่รายจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายกับอีกอันนึงคือเปิดแต่ว่ารายได้อาจจะไม่คุ้มกับรายจ่ายจะเอาอันไหนรายได้น้อยกว่ารายจ่ายหรืออีกอันนึงไม่มีรายได้เลยแต่รายจ่ายก็ไม่มี เขาบอกว่ายันเลยยังไงก็จะแซนด์บ็อกซ์ต่อออฟก็จะจับตาดูว่าถ้ามันมากกว่านี้เนี่ยจะยืนยันอย่างนี้ไปได้อีกสักแค่ไหนคือทดสอบความแข็งแกร่งด้านจิตใจ เพราะว่าสละทุกอย่างคือไม่ได้มองในแง่ดีเลยนะคือมองในแง่ว่ารักษาหน้ามากกว่า เป็นครั้งแรกในรอบ15เดือนเลยทำให้ธุรกิจในจังหวัดได้เดินหน้าเชื่อยังวิ่งไม่ได้แต่ค่อยๆเดินอย่างมั่นใจคือเรารู้เลยว่ายุทธการที่เขาทำอันนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะค่อยๆคลานแต่ไอ้ค่อยๆคลานแบบถ้าคิดดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรแต่มองดูว่าค่อยๆคลานแบบนี้เนี่ยโดยที่ยอมแลกทุกอย่างทำให้เสียชื่อเสียงไปเยอะเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าอันเนี้ยบอกว่าเผยยอดนักท่องเที่ยว 11,800 คนยอดจองห้องพักกรกฎาคมถึงกันยารวม 278,600 กว่าคืนไอ้จำนวนคืนเนี่ยคิดทำไมเนี่ย ใช่ไหมคุณก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องเอาจำนวนคนเข้ามาคูณ14เป็นอย่างมากคือมันคิดให้ดูเยอะจะได้มีกำลังใจหรือไง มันเหมือนกับว่าพวกที่อยู่บนหอคอยเนี่ยเขาก็นั่งดูแต่ตัวเลขอย่างเดียวเสร็จแล้วเขาก็โอ้ยมีคนติดเชื้อเกิน90รายแล้วอ่ะเขาก็สั่งการลงมาบอกว่าเอ้ยผู้ว่า หาวิธีให้มันเข้มงวดกว่านี้หน่อยได้ไหม ผู้ว่าก็เลยออกมาตรการบีบบังคับมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าแกติดมากกว่านี้เนี่ยฉันเสียนะฉันอุตส่าห์ปั้นโครงการนี้มาตั้งนานฉะนั้นแกจะต้องหาวิธียังไงควบคุมไม่ให้มันติดมากขึ้น วิธีการปิดสารพัดเพื่อให้ตัวเลขมันน้อยเนี่ยมันเป็นวิธีเล่นง่ายเข้าใจไหมครับเป็นวิธีเล่นง่ายไม่ได้ใช้อะไรมากเลยแค่สั่งปิดอย่างเดียวจบแต่มันพังไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วคือคุณได้รายได้จากนักท่องเที่ยวแค่10,000 กว่าคน แต่ว่าเศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ยพังไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันคุ้มกันไหม คือเอาพูดเนี่ยไม่ได้อยากให้ปิดนะอยากให้เปิดแล้วก็เปิดมากกว่านี้อีก แต่ว่าวิธีการที่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันเป็นวิธีการว่าเราเนี่ยหนีโควิด เราจะพยายามให้โควิดมันน้อยที่สุดแม้จะพังไปมากแค่ไหนก็ตามมันก็เหมือนกับปีที่แล้วประเทศเล่นเลขศูนย์แล้วปรากฏยังไงศูนย์พังไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเพิ่งจะมาคิดจะเปิดเอาตอนนี้ซึ่งผ่านมาปีครึ่งประเทศอื่นเขาวิ่งไปถึงไหนกันตอนไหนกันแล้วขนาดตอนนี้ไม่มีวัคซีนประเทศอื่นเขาก็ยังเปิดขนาดเปิดตั้งเยอะเขาก็ยังได้น้อยแต่อันนี้คือไม่ยอมเปิดเลย รายได้ศูนย์ไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้คือประเทศอื่นเขามีวัคซีนเร่งฉีดกันและอันนี้ก็ยังเพิ่งคลานเพิ่งจะเริ่มเปิดแล้วเปิดก็เปิดแบบจิตตกมากำหนดว่าต้องไม่เกิน90แล้วก็บีบมากมายคือนักท่องเที่ยวต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องตรวจโควิดถึง4รอบ1รอบก่อนมาและอีก3รอบตอนอยู่ภูเก็ตอันนี้คือยังไงคือปกติฉีดวัคซีนแล้วเขาก็ไม่ต้องตรวจโควิดอันนี้คืออย่างมากให้ตรวจโควิด1รอบก่อนมาโอเคจบแต่นี้ตรวจอีก3รอบ 8,000 ถามว่า 8,000 นี้ไปอยู่ที่ใครทำไมมันจึงแพงขนาดนี้คุณควรจะตรวจให้เขาฟรีแอนติเจนก็ได้ตรวจให้เขาฟรีเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนและแถมยังตรวจ PCR มาแล้วคุณไม่ต้องไปกังวลอะไรกับเขาแล้ว เนี่ยถ้าเกิดตรวจแอนติเจนนะเขาว่าถ้าเป็นลบเนี่ยก็คือแม่นแต่ถ้าเป็นบวกคือมีโควิดเนี่ยค่อยไปตรวจ PCR อีกรอบนึงฉะนั้น3รอบในภูเก็ตเนี่ยคุณตรวจให้เขาฟรีเลยก็ได้ แต่คุณก็ไม่ทำคุณก็เลือกที่จะ 8,000 ซึ่งไม่รู้ไปอยู่ที่ใคร ครับในนี้บอกว่าทางจังหวัดภูเก็ตจะพยายามลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงมาให้ได้ตอนนี้จึงยังไม่มีนัยยะสำคัญต่อการทบทวนโครงการภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์ของเรา อันนี้นี่เอาพูดเองที่เปิดให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนเข้ามาแล้วโดยไม่ถูกกักตัวคือไอจุดเด่นเนี่ยมันมีอยู่แค่อย่างเดียวคือไม่ถูกกักตัวแต่ว่าต้องแลกมาด้วยพิธีกรรมมากมาย คือบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ทำไมออฟไปคิดลบคิดร้ายกับเขาขนาดนั้นล่ะเขาอุตส่าห์พยายามเข็นพยายามทำให้เปิดให้ได้หรืออะไรเงี้ย คือออฟเห็นด้วยกับการเปิดแต่ว่าออฟไม่เห็นด้วยกับการที่ใช้พิธีกรรมบีบนักท่องเที่ยวมากมายขนาดนี้ แล้วก็วิธีการของเขาก็เป็นวิธีการที่กลัวโควิดมากกว่าที่จะกล้าสู้กับมันฉะนั้นไอ้เรื่องฉีดวัคซีนแล้วถึงจะให้เข้ามาได้เนี่ยอันนี้โอเครับได้แต่ว่าต้องเหมือนต่างประเทศสิฉีดแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิดหรืออย่างมากก็ตรวจ1รอบอ่ะยอม แล้วหลังจากนั้นก็ปกติแต่นี่ต้องอะไรชาพลัสต้องซื้อประกันต้องตรวจอีก3รอบตอนอยู่ภูเก็ตต้องขอ COE อะไรมันจะขนาดนี้ตั้งแต่1สิงหาต้องจองตรวจโควิดเองด้วยอะไรมันจะขนาดนี้แล้วก็พอครบ14คืนแล้วเนี่ยจะไปที่อื่นก็ไปลำบากประเทศตอนนี้ล็อกดาวน์ คือเราควรจะ ทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดทางการแพทย์เนี่ย มาที่ภูเก็ตถ้าต้องการทดลองเปิดจริงนี่คือแสดงว่าจังหวัดนี้เขาไม่มีศักยภาพด้านการแพทย์มากสักเท่าไหร่แต่อยากจะเปิดใช่ไหมฉะนั้นถ้าเราไม่กลัวโควิดนะคือเขาเป็นคนฉีดวัคซีนแล้วเราก็ไม่ควรจะกลัวเขาแล้วแต่ตอนนี้เราทำเหมือนว่าเหมือนปีศาจจะเข้ามาแต่เราอยากได้เงินจากปีศาจ ในนี้บอกว่า ทางการท่องเที่ยวไม่มีความคิดจะหยุดโครงการไม่มีความคิดแล้วก่อนหน้านี้ออกข่าวเกิน90 <laughs> เกิน90แล้วจะลดพิธีการหรือจะลดกิจกรรมหรืออาจจะเลิก ให้ทางจังหวัดเป็นผู้ตัดสินใจตกลงคนจะหยุดแซนด์บ็อกซ์คือจังหวัดเหรอ แล้วก็ ตอนนี้ถือเป็นการทดลองระบบ ไอ้ที่ทำอะไรเยอะแยะนี่คือการทดลองเหรอคือตัวเลขน้อยฉันก็ไม่สนใจเพราะฉันก็ตั้งของฉันไว้แล้วว่านี่คือการทดลอง แล้วตอนไม่ทดลองคือจะผ่อนคลายหรือยังไงแล้วก็เป้าหมายคือจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นในไตรมาส 4ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับ ไตรมาส 4 3 ล้านกว่าคนจะเยอะขึ้นได้ยังไงเพราะว่าตอนนี้นะขนาดเข้ามาแค่10,000กว่าคนนะสถานทูตเนี่ยยังออก COE กันช้าเลยคิดดูนะสถานทูตนี่มีคนทำงานกี่คนแล้วถ้าเข้ามา3ล้านอย่างที่เขาว่าไว้เนี่ยแล้วถ้ายังต้องขอ COE อีกเนี่ยจะออกทันได้ยังไง3ล้านนะวันหนึ่งก็ต้องเป็นแสนนะจะออก COE ทันได้ยังไง แต่ตรงนี้บอกว่าเดือนสิงหานี้นักท่องเที่ยวที่จะเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะสามารถมาต่อเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิได้ด้วย ก็จะมีเครื่องของบางกอกแอร์เวย์สและไทยสมายที่รับส่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้โดยเฉพาะไม่ปะปนกับคนในประเทศ ซึ่งทางการท่องเที่ยวต้องรักษาป้อมภูเก็ตนี้ไว้ให้ได้เพราะว่าเป็นหน้าของฉันไม่ใช่ เพราะว่า15เดือนที่ผ่านมาอ้างคนภูเก็ตอีกคนภูเก็ตอาศัยรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักประสบปัญหาเศรษฐกิจมากเลยการเปิดครั้งนี้ทำให้ธุรกิจเริ่มเดินได้ก็อย่างที่เขาพูดไปแล้วอะถ้าเปิดแล้วมีรายจ่ายมากกว่ารายได้เนี่ยแล้วมันคุ้มเหรอสู้ปิดเหมือนเดิมดีกว่าคือคุณไม่อยากชดเชยเขาใช่ไหมล่ะคนจัดการประเทศน่ะคุณก็เลยแบบมาอ้างเรื่องนี้เปิดแล้วไงเปิดแล้วไงแต่ว่าเปิดแล้วนี่ลูกค้าหล่อมแหลมอะมันคุ้มไหม เหมือนกับมีค่าเช่าบวกค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างพนักงานสักเดือนละ 30,000 แต่เปิดมาแล้วขายได้แค่เดือนละ 10,000 คุ้มไหมอะ คือเหมือนเขาไม่ได้คิดอะไรมาก่อนเลยนะตอนนี้คือมาตรการปิดเกาะไม่ให้คนในพื้นที่อื่นเข้าเนี่ยคงทำได้ยากเพราะว่าคนภูเก็ตก็ไปทำงานที่อื่นก็มีบางคนมีลูกหลานต้องกลับบ้านและทางจังหวัดก็มีมาตรการที่รัดกุมไม่ใช่รัดกุมนะคือโคตรบังคับอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ไม่เพียงต้องฉีดวัคซีนยังต้องตรวจหาเชื้อด้วยก็คือมันเป็นวิธีเล่นง่ายเหมือนเอาอะไรมากั้นให้มันเยอะๆไว้ก่อนก็คือจะได้ดูเหมือนเข้มงวดจะได้ดูเหมือนเป็นคนที่ทำงานมีหลักมีเกณฑ์ใช่ไหมมุกก็มีอะไรบ้างก็งัดมาให้หมด เมื่อก่อนมีแต่ตรวจโควิดก็เลยไม่ยอมเปิดเลยตอนนี้มีฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนตรวจโควิดเสร็จแล้วก็อะไรเฉพาะบางคนเข้าได้เอาให้มันเยอะไว้ก่อนเดี๋ยวต่อไปจะอะไร ก็คือเขาจะพยายามเดินรักษาหน้าของเขาให้เต็มให้มากที่สุดเขาบอกว่าพยายามคุยกับต่างประเทศนะว่าอยากให้แยกภูเก็ตออกจากประเทศเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยมันน้อยประเทศถึงจะเยอะก็ไม่เกี่ยว หรือนี่คือที่มาของการปิดคนนอกไม่ให้เข้าเลยเพราะว่ามันเหมือนจะได้เชิงตัดขาดจากประเทศจริงๆแล้วก็การท่องเที่ยวก็ต้องร่วมมือกับทางจังหวัดเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้เร็วที่สุด นี่ไงมาตรการก็คล้ายๆกับเรียกว่ามาตรการเลขศูนย์น่ะที่ทางประเทศเคยใช้แล้วตอนนี้ผลเป็นไง แล้วก็ตอนนี้คือยังซ้ำรอยประเทศอยู่ก็คือยังไงก็จะพยายามปิดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือต่างประเทศเขาทำยังไงคุณไม่ทำไม่สนใจเลย ครับแล้วก็สุดท้ายคือหน้าจอนี้ก็ทบทวนอีกทีหนึ่งว่าคนทั่วไปจะเข้ายังจะเข้าอยู่อีกเนี่ยก็ดูแค่ข้อ12แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาให้สมมุติเฉยๆซึ่งน่าจะยากมากก็ดูทางขวาอะไรวัคซีน เสร็จแล้วก็ตรวจ อ้าวกลายเป็นไม่เกิน72ชั่วโมงแล้ววุ้ยก่อนหน้านี้ตรวจโควิดก็ PCR หรือแอนติเจนต้องไม่เกิน7วันอันนี้72ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวต่อไปคงจะเหลือแต่ PCR แน่เลยคือเขาก็จะปรับให้มันเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขอแสดงความคิดเห็นว่าถ้าเป็นออฟเนี่ยจะทำยังไงออฟก็ไม่ได้บอกว่าเก่งหรืออะไรนะแต่ว่าแค่ติดตามพวกนี้มาตลอดเท่านั้นเองก็คือเราต้องรู้ก่อนเลยว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องตรวจโควิดไม่ควรจะต้องตรวจโควิดถ้าฉีดวัคซีนแล้ว ฉะนั้นอันดับแรกเลยใครได้ฉีดวัคซีนแล้วคนในประเทศยกเว้นเพราะว่ายังฉีดได้ไม่เยอะก็ซีโน2เข็มหรือแอสตรา1เข็มแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกทั้งสิ้น ส่วนคนต่างประเทศก็ฉีดวัคซีนให้ครบตามแล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็เข้ามาได้เลย COE ไม่ต้องขอ แต่ว่าอาจจะต้องมีการกรอกฟอร์มก่อนว่าโอเคคุณจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเปิดรับประเทศเสี่ยงต่ำ ส่วนประเทศที่เสี่ยงสูงมีเชื้อเยอะอาจจะเพิ่มเรื่องการตรวจไปอีกก็ได้ ก็ถือว่าโคตรจะมาหารอบคอบอยู่แล้วคือประเทศเสี่ยงต่ำแค่ฉีดวัคซีนจบประเทศเสี่ยงสูงก็ฉีดวัคซีนและตรวจโควิดจบไม่ต้องขอ COE เข้ามาเลย แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณก็ลงทุนนิดนึงมันจริงๆมันก็ไม่ได้แพงชุดตรวจ antigen test เนี่ย ตรวจให้เขาไปเลยบอกว่าถ้าคุณกังวลนะจริงๆถ้าเป็นออฟเนี่ยแค่นี้จบแล้ว เพราะว่าการที่ติดเชื้อเนี่ยมันจะมาจากคนในประเทศ ออฟเชื่อเลยจากข่าวนี้นะ คนที่การพุ่งของเชื้อเนี่ยก็เหมือนเดิม ไม่ได้มาจากคนที่จะมาเที่ยวเลย มาจากพวกนั้นแหละที่เข้ามาทางท้องถิ่นหรือคนที่มาทำงานหรืออะไรที่เข้ามาแบบที่ไม่ได้ตามพิธีกรรมอ่ะออฟเชื่อเลยมันต้องมาจากแบบนี้เหมือนกับที่เราเคยระบาดเพราะว่ามาทางชายแดนน่ะต้องมาแบบนี้ไม่ได้มาจากคนที่จะมาเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเพราะว่าอันนั้นเขาโดนพิธีกรรมกันมาอยู่แล้วฉีดวัคซีนตรวจโควิดฉะนั้นที่ระบาดเนี่ยมาจากการเชื่อเลยเดาเอาไม่ได้บอกว่าถูกมาจากการลักลอบอีกเช่นเคย คือถ้ากังวลนะคือคนเข้ามาฉีดวัคซีนอยู่แล้วเสี่ยงต่ำก็แค่ฉีดวัคซีนอย่างเดียวเสี่ยงสูงก็ตรวจโควิดด้วยแล้วพอเข้ามาคุณตรวจแอนติเจนให้เขาฟรีเลยมันไม่ได้แพง คือคุณใช้วิธีการเล่นปิดล็อกดาวน์กันไปเพื่อบีบเชื้อให้น้อยเนี่ยมันพังไปไม่รู้เท่าไหร่ไอ้ที่พังเนี่ยเอามาเป็นค่าตรวจแอนติเจนดีไหมเพราะว่าถ้าตรวจแล้วผลเป็นลบมันก็คือแม่นอยู่แล้วกังวลมากบอกว่าคุณต้องมาตรวจ3รอบหรือแจกให้เขาไปเลยหรือยังไงก็แล้วแต่คือต้องมาตรวจสักรอบนึงก็ได้แล้วก็มี wristband ติดตามตัวอะไรก็ว่ากันไป ที่สำคัญคือต้องไม่กลัวโควิดสื่อสารกับคนในพื้นที่ว่าถ้าเกิดคุณติดเราก็รักษาได้อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคิดว่าที่เราเล่นพิธีปิดไว้ก่อนเยอะๆแบบนี้เพราะเราไม่มีศักยภาพ ต้องยอมรับเลยเขาไม่ยอมพูดไงแต่ว่าบอกเลยว่าไม่มีศักยภาพ คือเรื่องของการรักษาพยาบาลก็ไม่มีศักยภาพถ้าติดเยอะขึ้นมาเสร็จรักษาไม่ทันเพราะเขาบอกว่าติดเชื้อหลัก10หลักหน่วยก็พอไหวอ้าวถ้ามากกว่านั้นคือเขาไม่มีปัญญารักษาหรือเปล่า แล้วก็ไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากพอ wristband ติดตามตัวอะไรทำไม่ได้ <laughs> ชุดตรวจ antigen test ก็ไม่มี นี่แหละคือที่มาของการปิดเยอะๆไว้ก่อนง่ายดีเพราะว่ามันเป็นการที่ว่าไม่ต้องทำอะไรมากไงปิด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 เจ๊งเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไรไม่สนเพราะว่ามันวัดตัวเลขไม่ได้ครับอันนี้ก็เยอะแล้ววันนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ